ไหวนะคะลูก
โมนั่งริมเลยครับ อ้าวเวน ไม่ถึงคอหอยแล้ว เอานั่งดิ ขอบอกน้ำเกลือไว้ข้างหลังได้ไหมครับน้ำเกลือ ขอน้ำเกลือไว้ข้างหลังนะฮะพ่อเอาน้ำเกลือไว้ข้างหลังหน่อยได้ไหมสาวอ่ะ พร้อมไหมครับ
ที่คิดสั้น ไม่คิดว่าตัวเอง จะฟื้นขึ้นมาอีก หนูขอโทษทุกคนที่หนูทำให้ผิดหวังขอโทษผู้ใหญ่ที่หนูทำงานด้วย และ อาจจะมีผลกระทบต่อเขา ขอโทษพ่อ ขอโทษพ่อ ไม่ได้ตั้งใจ